ตัวไฟหน้าผมมีพัดลมระบายความร้อนในตัวนะครับ และก็โคมไม่ละลายแน่นอนหลายๆ คนที่เปลี่ยนนะครับ กับผมก็กลัวว่าเปลี่ยนไปแล้วไฟหน้าไอตัวโคมไฟหน้าเนี่ยจะละลาย ผมกล้าการันตีได้เลยครับ ผมใส่มาไม่ต่ำกว่า 500 หลอด ก็ไม่เคยเห็นว่าโคมคันไหนละลายเลยนะครับ ถ้าซื้อจากผมไปแล้วโคมละลายเนี่ย ผมยินดีซื้อโคมเบิกโคมแท้ให้ใหม่เลยนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดกล้าการันตีเลยว่าโคมตัวเนี้ย ไอตัวไฟตัวเนี้ยมันไม่ทำให้โคมเพื่อนๆละลาย แล้วก็ไม่ทำให้โคมเหลืองแน่นอน ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง LED Power Light นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวงานติดตั้งของ Dream Super Cub ผมมั่นใจเลยว่าคันนี้น่าจะเป็นคันแรกของช่อง YouTube ของผมเลย แต่ไม่ใช่คันแรกที่ผมทำนะครับ จริงๆผมก็ทำ Dream มาหลายคันแล้วล่ะ แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสและเวลามาถ่ายลงสักเท่าไหร่ วันนี้ก็ขอถือโอกาสมาถ่ายคลิปลงเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง แต่ผมบอกได้เลยว่า Dream คันนี้ทำทั้งคันทุกจุดเลยนะครับ ใช้งบอยู่ที่ 1,600 มีทอน ถือเงินมา 1,600 มีทอนเลย แต่ลูกค้าให้โจทย์มาว่าพี่ครับผมของบไม่เกิน 1,500 แต่อยากได้ทั้งคัน ผมก็จัดให้ครับ จริงๆแล้วใครที่จะเข้ามาทำรถหรือเข้ามาทำไฟกับผมเนี่ย แจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับว่าอยากให้งบไม่เกินเท่าไหร่ แจ้งกับผมได้เลย ลองทักมาคุย ลองโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ ถ้าทักเข้ามาในเพจเนี่ยแอดมินจะเป็นคนตอบนะครับ แต่ถ้าทักเข้ามาในไลน์เนี่ยผมจะเป็นคนตอบเอง ข้อมูลในส่วนนี้ลูกค้าบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าในเพจเนี่ยเป็นแอดมินนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง ผมขออนุญาตดูด้านหลังก่อน ที่เห็นรื้ออย่างนี้นะครับ ลูกค้าใส่ไฟเบรกหลัง LED ไปด้วย และผมก็ต้องทำการแปลงแบบบิดกุญแจแล้วไฟหรี่เบรกติดเลย ก็จะลากสายไฟหรี่เนี่ยหรี่เบรกนะครับไปเข้า stop เบรกเท้าบริเวณตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องบอลให้ดูช่วงตรงนี้นะครับเป็น stop เบรกเท้าเส้นสีดำล้วนจะเป็นปลั๊กแบบนี้เลยตรงนี้นะครับเราต้องลากสายสีเหลืองเนี่ยไปเข้าบริเวณตรงนั้นนะครับก็คล้ายๆ Wave 110i ตัวเก่าเลยนะครับ Wave 110i ตัวเก่าวิธีการแปลงผมก็สอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างที่คันนี้ทำไปนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้า LED 4 ชิป 1 หลอด ตัวนี้ประกัน 6 เดือนนะครับ ในส่วนของไฟหน้าแล้วก็มีทำการแปลงไฟหน้าแบบบิดกุญแจแล้วไฟหน้าติดเลยนะครับต่อมาครับก็จะเป็นไฟหรี่ LED 10 ชิป ตัวเนี้ยผมจะใช้ใส่เป็นเรือนไมล์เยอะที่สุดนะครับ ถ้าใครดูหลายๆคลิปผมจะใช้ตัวนี้ใส่เรือนไมล์บ่อยมาก ก็ลูกค้าเขาวางงบไว้เท่านี้ผมก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ แต่เป็นสีส้มนะครับ เปิดไฟเลี้ยวมาก็เป็นสีส้ม ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของไฟหรี่หน้า ไฟหรี่หน้าก็ใช้เป็นตัวเซรามิกสีขาวใส่เป็นไฟหรี่ แล้วก็ได้ทำการแปลงแบบบิดกุญแจแล้วไฟหรี่ติดเลยนะครับ ไฟหน้าไฟหรี่ผมก็ทำการแปลงแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวก็ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์เรือนไมล์ผมก็ใช้เป็นตัว2ชิปซิลิโคนนะครับสีขาวไฟเกียร์ก็เช่นกันครับไฟเกียร์ก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับแบบนี้1 2 3 4เป็นสีขาวหมดเลยนะครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวให้ลองปิดกุญแจแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่แต่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะสว่างมากนะครับแต่ไม่ได้มากจนเกินไปถึงขั้นที่ว่าแยงตาแสบตานะครับต่อมานี่ครับก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ปิดเปิด3 step นะครับจริงๆแล้วสวิตช์ตัวนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหลอด LED เท่านั้นนะครับรถบ้านรถจ่ายตลาดที่เป็นบล็อกหน้าตาแบบนี้สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับแต่125 LED 110 LED ไม่สามารถใส่ได้นะครับใส่ได้เฉพาะตัวเก่าก็จะมี Dream Super Cub โฉมนี้ Wave 110ตัวเก่าไฟหน้าธรรมดา125ปาวาน แล้วก็คลิก 125i ตัวแรกนะครับตัวไฟหน้าธรรมดารถคันไหนที่เป็นไฟหน้าธรรมดาแล้วบล็อกสวิตช์เป็นแบบนี้เพื่อนๆสามารถถอดของเดิมใส่ของแต่งได้เลยแต่การถอดผมก็จะไม่แนะนำให้งัดจากด้านหน้านะครับแนะนำให้ถอดจากด้านหลังแล้วก็ทำการใส่ลงไปก็จะมีปิดต่ำสูงนะครับตอนนี้ก็ปิดอยู่พอเราเปิดไปแก๊กหนึ่งนะครับก็จะเป็นไฟต่ำเปิดทีนึงก็จะเป็นไฟสูงดันลงมาสุดก็จะเป็นปิดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะให้มาดูด้านหน้า อันนี้ต่ำนะครับ อันนี้สูงตัวไฟหน้าผมมีพัดลมระบายความร้อนในตัวนะครับและก็โคมไม่ละลายแน่นอนหลายๆคนที่เปลี่ยนนะครับกับผมก็กลัวว่าเปลี่ยนไปแล้วไฟหน้าไอตัวโคมไฟหน้าเนี่ยจะละลายผมกล้าการันตีได้เลยครับผมใส่มาไม่ต่ำกว่า500หลอดก็ไม่เคยเห็นว่าโคมคันไหนละลายเลยนะครับถ้าซื้อจากผมไปแล้วโคมละลายเนี่ยผมยินดีซื้อโคมเบิกโคมแท้ให้ใหม่เลยนะครับอันนี้ผมกล้าพูดกล้าการันตีเลยว่าโคมตัวเนี้ย ไอตัวไฟตัวนี้มันไม่ทำให้โคมเพื่อนๆละลายแล้วก็ไม่ทำให้โคมเหลืองแน่นอนและก็ไม่ได้กินไฟมากมายขนาดนั้นด้วยนะครับผมก็มีประมาณนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างด้านหลังก็จะเป็นไฟเบรก LED ไม่กระพริบนะครับสว่างกว่าของเดิมแน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็กำเบรกประมาณนี้ครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ไฟเลี้ยวหลัง LED 10 ชิปก็เป็นตัว10 ชิปเหมือนด้านหน้าเลยครับความสว่างก็สว่างกว่าเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้น้องบอลลองเปิดไฟเลี้ยวดู ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยไปดูไกลๆนะครับระยะห่างจากรถท้ายรถมาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ Dream Super Cub คันนี้ชุดนี้นะครับผมใช้เวลาทำอยู่เกือบๆ2ชั่วโมงครับเพราะว่ามันต้องแปลงสายไฟหลายจุดก็จะมีแปลงไฟท้ายแบบบิดกุญแจแล้วไฟหรี่เบรกติดอันนี้คือจุดที่1นะครับต่อมาจุดที่2ที่ผมทำการแปลงก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะครับแปลงแบบบิดกุญแจแล้วเรือนไมล์ติดเลยส่วนไฟเกียร์ไม่ต้องแปลงนะครับไฟเกียร์มันเป็นไฟตรงอยู่แล้วเราก็แค่ถอดหลอดเปลี่ยนหลอดได้เลยส่วนเรือนไมล์ต้องแปลงนะครับผมบอกก่อน Dream โฉมนี้นะครับแล้วก็110ตัวเก่าก็ต้องแปลงเหมือนกันนะครับผมต่อมาที่ต้องแปลงในส่วนต่อมาครับก็จะเป็นไฟหน้าแปลงแบบบิดกุญแจแล้วไฟหน้าติดเลยแล้วก็ในส่วนของไฟหรี่ผมก็ทำการแปลงเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ผม แปลงทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับใช้เวลาทำก็เกือบ2 ชั่วโมงครับหรือ 2 ชั่วโมงนั่นเองประมาณนี้นะครับแต่ในส่วนเรื่องของการแปลงเนี่ยผมจะต้องตัดต่อสายไฟนะผมแจ้งไว้ก่อนก็จะมีตรงสวิตช์สูงต่ำ1เส้นแล้วก็เรือนไมล์2เส้นไฟหรี่หน้า2เส้นส่วนเบรกหลังผมไม่ได้ทำการตัดนะครับผมทำการปลดปลั๊กออกแล้วก็ลากมาเข้าสต็อปเบรกเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเข้ามาติดตั้งอยากเข้ามาทำหน้าร้านผมอยู่ที่กรุงเทพจรัญสนิทวงศ์67ก่อนถึงแยก3เปิดจันทร์ถึงเสาร์บ่ายโมงครึ่งจนถึง2 ทุ่มครึ่งหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับสามารถเข้ามาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับหรือถ้าหากกลัวว่าวันนั้นผมคิวเยอะงานเยอะก็ลองโทรเข้ามาสอบถามผมก่อนก็ได้นะครับว่าติดคิวหน้าร้านอยู่หรือเปล่าสำหรับใครที่กังวลนะครับว่าติดไฟไปแล้วจะกินแบตมากกว่าเดิมไหม จริงๆแล้วผมจะบอกได้เลยครับว่าแบตรถเราเนี่ย2ปีควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับไม่ควรที่จะแบบเอาไปชาร์จใหม่2ปีก็ควรเปลี่ยนนะครับก็ประมาณนี้เรื่องการกินแบตก็ตัดออกไปได้เลยก็มันช่วย save ได้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับใครที่ต้องการให้รถเพื่อนๆเนี่ยดูดีดูสวยดูมีระดับก็เข้ามาใส่ไฟกับผมได้นะครับความสว่างก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองให้น้องบอลลองเปิดฉุกเฉินดูดีกว่าเปิดไฟหน้าแล้วก็เปิดฉุกเฉินเลยก็ประมาณนี้นะครับในส่วนเรื่องของ Dream Super Cub คันนี้นะครับที่ทำทั้งคันก็งบ 1,600 นะครับถือเงินมา 1,600 มีทอนแล้วก็ไม่ต้องทิ้งรถนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาทำกับผมโอเคครับสำหรับ Dream Super Cub คันนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้ละกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องเจอกันก็คือปัญหาเรื่องที่ไฟหน้ากระพริบแบบนี้นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวหรือฉุกเฉินนั่นเองวิธีการแก้นะครับมันไม่ได้เชิงแก้มันเป็นการช่วยแล้วกันนะครับก็คือให้เพื่อนๆใส่ไฟเลี้ยว LED หน้าหลังไปเลยไฟเลี้ยวอะไรก็ได้ครับขอให้มันเป็น LED ใส่ทั้งหน้าและหลังมันจะช่วยลดอาการกระพริบได้ประมาณ 90% นะครับจากที่มันกระพริบหนักเนี่ยมันอาจจะกระพริบน้อยลงนะครับอันนี้ผมแจ้งไว้เป็นสาระข้อมูลความรู้แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับ Dream คันนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับและน่าจะเป็นแนวทางให้กับคนที่อยากทำไฟรถของตัวเองนะครับแล้วไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยที่ว่าไม่ได้รีวิวในช่วงเวลากลางคืนเนื่องจากตอนนี้ก็เพิ่ง4 โมงนะครับและอย่างมีลูกค้ารอหน้าร้านก็2ท่านเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้รีวิวนี้ก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนเรื่องของไฟหน้าผมก็ทำการสอนติดตั้งไปแล้ว ส่วนเรื่องของการแปลงเรือนไมล์ผมก็สอนไปแล้วนะครับแล้วก็การแปลงไฟหรี่หน้าผมก็สอนไปแล้วกับ110นะครับเป็น110ตัวเก่าวิธีการแปลงก็เหมือนกันหมดเลยนะครับไฟท้ายก็สอนไปแล้วใครอยากได้คลิปการสอนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับผมส่วนเรื่อง location ร้านแผนที่ร้านเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้ แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกเข้ามาจริงๆ ไม่สะดวกขับรถมาอยู่ต่างจังหวัด สามารถทักมาสั่งซื้อสินค้ากับทางผมได้นะครับ ก็จะเป็นพวกไฟหน้าไฟหรี่ไฟเลี้ยวรีเลย์สวิตช์พาหมากสวิตช์3 step เรือนไมล์ไฟท้ายไฟเลี้ยวหลัง ผมมีจำหน่ายนะครับ ไม่สะดวกเข้ามาสามารถสั่งซื้อกับผมได้ครับผม โอเคครับ ก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่รีวิวหน้านะครับสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ